อย เออ มีใคร จ๋าอะไรนะคะ พี่อะไรนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆกับพี่อ๊อฟ ศุภณัฐหน่อยค่ะ มาร้องเพลงคู่กันดีกว่า
แม่ดอกสะเดา บานเช้า ผู้หญิงอะไรแหมหน้าช่างเป็น ความสวยตลอดวันเห็นความสำคัญรักไม่ลง แรง คงว่าสวยดังทอง แม่ดอกกระถินหอมกลิ่นระรวย หาไฟฝัน ละเมอว่าแอบฉันแล้วไง แม้ปากเหมือนกันไก่ แม่สโน บ้านนาหน้าตาเหมือนเมืองกรุงสวยเด็ด แม่ผู้หญิงอะไรนะ งงไหม งงไหม ผู้ชายเขา แม่ดอกสโนบานเช้า สวยตลอดวันเห็นความสำคัญแล้วรักไม่ลง เดี๋ยวก่อน คงสวยดังทอง แม่ดอก หอมกลิ่นเธอด้วย ตกหมาไฟฝัน ละเมอ แอบฉันเขาแล้วไง แม่ปากเหมือนกันไข่ แม่สโน ว่า หน้าตาเหมือนมวยแต่ยิ้มมาสวยเด็ก
อยากไปอยู่เยาเนื้อความเรามา
แม่ผู้หญิงหน้าเต็ม
ขอผู้ชาย ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนักดนตรีด้วยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะ
เดี๋ยวนะ พี่ออฟคะ
ครับ
โอ้โห วันนี้ตัดชุดมานี่ไม่ปรึกษาน้องเลยอ่ะ
ทำไมอะครับ
โอ้โห ทิ่มแทงตาน้องมากเลย
โอ้ยังดีแทงตาพี่คิดว่าจะแทงใจน้องซะอีกนะ
ใจละลายหมดแล้ว หล่อไหมคะ
หล่อหล่ออ่านี่อันนี้เต็มใจตอบแล้วใช่ไหม
อืม ดูเอื่อยๆนะ
วันนี้เลยไม่กล้าเอ่อไม่กล้าแบบมาแบบหัวเปลือยๆนะ เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ
อุ้ย ค่ะเพราะอะไรคะพี่
นะฮะ เพราะว่าตอนนี้นี่ผมถ่ายละครที่อมตะแล้วก็ดังที่สุดในประเทศไทยอยู่
โอ้โหเรื่องอะไรคะอมตะ
นะครับ โอ้เรื่องนี้ผมไม่อยากจะบอกทุกคนจะได้เห็นผมออกทุกฉากของเรื่องนี้
โอ้โหบอกมาเถอะค่ะ
ผู้กองยอดรัก
นี
อ่ารู้จักกันหรือเปล่า
่ พี่เล่นเป็นยอดรักใช่ไหมคะ
ฮะมีมีด้วยเหรอ มันมีแต่ไอ้สืบไอ้ไอ้พันไอ้
อ๋อเหรอ
เรื่องนี้เล่นเป็นเพื่อนพระเอกนะฮะต้องอย่าเข้าใจผิด
อ๋อ
ผมไม่ได้เป็นพระเอกเรื่องนี้
ค่ะ นี่
แต่ผมก็อาจจะเด่นกว่าพระเอกก็ได้
โอ้ ทุกคนเขินเลยจ๋านะคะ
พี่โทษโทษทีพี่ เอ่อเช็ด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 ปากนิด
ทำไมอะพี่ ไปเช็คข้างล่างดีไหม
ผมพี่ว่าข้างล่างต้องเช็ดแต่น้ำลายอะ
น้ำลายหกเอางี้วันนี้เรามีเพลงอีกเพลงหนึ่งมามอบให้กับแฟนๆในที่นี้
นะ